ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียเปลี่ยนจากวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์เวลาเดิม 4:30 ถึง 5:30 สตางค์ตอบคุณประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2565 นะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนรายปัจจุบันนั้นจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังไว้ในมือถือเพื่อรับสิทธิ์รอบใหม่หรือไม่รวมถึงจะต้องลงทะเบียนบัตรคนจนที่ไหนนะครับซึ่งหลังจากที่รัฐบาลนะครับได้ออกมาประกาศว่าจะนำแอปพลิเคชันเป๋าตังนี้เป็นทางเลือกในการจ่ายเงินนะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนในรอบใหม่หรือในอนาคตประมาณเดือนตุลาคมนี้นะครับก็จะบอกคุณผู้ชมว่าคนที่มีบัตรคนจนรายปัจจุบันไม่จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังลงในมือถือนะครับเพราะเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งเท่านั้นหากในอนาคตถ้าคุณเนี่ยได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับหลักๆเนี่ยจะใช้ผ่านบัตรประชาชนในกรณีที่ใครไม่มีมือถือหรือใครมีมือถือแต่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนคุณไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังใช้เงินผ่านบัตรประชาชนได้นะครับส่วนคนที่มีมือถือหรือว่ามีสมาร์ทโฟนแล้วสะดวกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ดาวน์โหลดไว้ก็ได้แต่ไม่ได้การันตีว่าคุณจะสามารถ สมัครผ่านนะครับหรือว่าลงทะเบียนบัตรคนจนผ่านเพราะว่าต้องอยู่ที่เกณฑ์ต่างๆด้วยคุณอาจจะดาวน์โหลดไว้เพื่อเตรียมความพร้อมหากในอนาคตได้รับสิทธิ์ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งส่วนการลงทะเบียนบัตรคนจนที่ไหนนั้นนะครับยังเหมือนเดิมครับลงที่ธนาคารรัฐบาลกำหนดนะครับธกส.ออมสินกรุงไทยแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่รัฐบาลจัดให้นะครับเดี๋ยวสตางค์จะอัปเดตอีกทีและไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้สตางค์ตอบคุณชัดเจนนะครับคุณจะดาวน์โหลดหรือไม่ก็ไม่มีปัญหาอย่างแรกเนี่ยขอให้ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ก่อนแล้วถ้าหากว่ามีมือถือมีสมาร์ทโฟนค่อยดาวน์โหลดก็ได้ไม่ว่ากันนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานบัตรคนจนหรือว่าการลงทะเบียนบัตรคนจนพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับสตางค์จะไลฟ์สดเจอกัน 4:30 ถึง 5:30 ที่ช่องสตางค์มีเดียกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวเกี่ยวกับบัตรคนจนให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆก็อย่าลืมโทรมาพูดคุยกันย้ำอีกครั้งทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5:30 เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้ครับ